วันนี้พาทุกท่านมาชมรายละเอียดสเปคของ Mercedes-Benz C-Class W206 รุ่นใหม่ล่าสุดของ C-Class จะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมครับ Mercedes-Benz ได้เปิดตัว All New C-Class เป็นรุ่นรถยนต์ที่ Mercedes-Benz สามารถทำยอดขายได้สูงที่สุด และตัวถังล่าสุดก็คือ W206 ซึ่งในตลาดโลกมีทั้งตัว 4 ประตูซาลูนและก็ 5 ประตู Estate ในครั้งนี้ Mercedes-Benz C-Class ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ภายนอก เครื่องยนต์ interior และระบบอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ซึ่งถือว่าปรับปรุงครั้งใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ โดยเรามาดูมิติตัวรถของตัว All New C-Class W206 กันก่อนนะครับ เริ่มต้นกันที่ตัวถัง 4 ประตูซาลูนนะครับ ความยาวอยู่ที่ 4,751 มิลลิเมตรนะครับ ยาวขึ้นกว่าตัว W205 อยู่ที่ 65 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,820 มิลลิเมตร กว้างกว่าเดิม 10 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,438 มิลลิเมตร ซึ่งเตี้ยลงกว่าเดิม 9 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,865 มิลลิเมตร ซึ่งจะยาวกว่าอยู่ที่ 25 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งจากตัวมิติตัวรถนะครับ ถือว่าไปเป็นแนวทางที่มีไซส์ที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็เตี้ยลงนะครับทำให้รถดูสปอร์ต ดูโฉบเฉี่ยวมากกว่าตัวเดิมนะครับ สำหรับในด้านการดีไซน์ของ New Mercedes-Benz C-Class มาภายใต้แนวคิดคือ Sensual Priority นะครับ หรือว่าเป็นการจัดวางสัดส่วนให้มี Overhang ด้านหน้าสั้นนะครับ แล้วก็ระยะฐานล้อหรือ Overhang ด้านหลังเนี่ยยาว พร้อมกับการเสริมฝากระโปรงด้านหน้าที่มีความนูนนะครับทำให้รถดูเป็นรถระดับ High Performance นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับกระจังหน้าด้านหน้าใหม่ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบรูปแบบใหม่นะครับ เหมือนกับ CLS ตัวถังด้านข้างนะครับ รถมีความเตี้ยลงดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ กระจกด้านหน้ามีความโน้มเอนลงไปทางด้านหลังมากยิ่งขึ้น ไฟท้ายด้านหลังก็มาเป็นไฟท้ายเป็นแบบ 2 ชิ้นนะครับ อยู่ทั้งบนตัวถังรถและก็ตัวฝากระโปรงด้านท้ายนะครับ ซึ่งแตกต่างจากการดีไซน์รุ่นก่อนไปอย่างสิ้นเชิง และยังมาพร้อมกับกันชนท้ายแบบปลายท่อคู่นะครับ แล้วก็ diffuser ด้านหลังนะครับ โดยรวมนะครับสำหรับการดีไซน์ภายนอกเนี่ย ถือว่ารถมีความใหญ่ขึ้น ดูภูมิฐานมากยิ่งขึ้น แล้วก็แฝงไปด้วยความสปอร์ต แล้วก็ความไฮเทคเข้าไปในรถนะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารหรือ Interior นะครับ ถือว่าเปลี่ยนแปลงหมดยกชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงแดชบอร์ด พวงมาลัย อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับ มีการจัดสัดส่วนโดยแยกส่วนชั้นบนของแดชบอร์ดด้านบน แล้วก็ส่วนชั้นล่างออกจากกันนะครับ พร้อมกับหน้าจอ floating ตรงกลางนะครับ เป็นแบบลอย ขนาด 11.9 นิ้ว เป็นแบบระบบสัมผัส และหน้าจอที่เป็นมาตรวัดความเร็วนะครับ ขนาด 12.3 นิ้ว ซึ่งสามารถปรับแสดงผลได้ถึง 3 แบบ ช่องแอร์ก็เป็นช่องแอร์ดีไซน์ใหม่นะครับ ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมทรงกลม วัสดุตกแต่งภายในนะครับ ก็แฝงไปด้วยทั้งหนังแนปป้า ลายไม้ เส้นอลูมิเนียมต่างๆนะครับ พวงมาลัยมาพร้อมกับพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับ ทรงเดียวกับ S-Class ที่เพิ่งเปิดตัวไปเลยนะครับ ถือว่าภายในเนี่ยยกชุดพวงมาลัยแล้วก็การตกแต่งหรือว่าคอนเซปต์มาจาก S-Class เลยนะครับ มาดูในส่วนของขุมพลังของ Mercedes-Benz C-Class W206 กันบ้างนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ของ W206 ทั้งหมดนะครับจะมาแบบ 4 สูบ พ่วงระบบไฟฟ้า 48 โวลต์ และจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะ หรือ 9G Tronic พร้อมระบบขับเคลื่อนแบบล้อหลัง และก็ระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนะครับ เครื่องยนต์เบนซินมีทั้งหมด 3 รุ่นที่เปิดตัวออกมานะครับ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ C180 นะครับ ขนาดอยู่ที่ 1,496 ซีซี พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 20 แรงม้า 200 นิวตันเมตรนะครับ อัตราเร่ง0ถึง100 สามารถทำได้ภายในเวลา 8.6 วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 231 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนเครื่องต่อมานะครับจะเป็นรหัส C200 ขนาดความจุเท่ากัน 1,496 ซีซี พละกำลังอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิด 300 นิวตันเมตรนะครับ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเท่ากันนะครับ 20 แรงม้า 200 นิวตันเมตร ทำให้อัตราเร่ง0ถึง100 อยู่ที่ 7.1 ถึง 7.3 วินาที และความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ 240 จนถึง 246 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของตัว C300 นะครับ ก็จะให้ขนาดความจุมาที่ 1,999 ซีซีนะครับ พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 258 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตร และทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียวกัน อัตราเร่ง0ถึง100 อยู่ที่ 6 วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ C220D นะครับ ขนาดความจุอยู่ที่ 1,992 ซีซี พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 200 แรงม้า แรงบิด 440 นิวตันเมตรนะครับ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียวกันเช่นกัน อัตราเร่ง0ถึง100 อยู่ที่ 7.3 วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 242 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของ C300D นะครับ ความจุเท่ากัน พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 265 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 550 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า อัตราเร่ง0ถึง100 ภายใน 5.7 วินาที และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าใช้เป็นแบบ 4 link นะครับแบบใหม่ และด้านหลังใช้เป็นแบบ Multi Link นะครับ และมาพร้อมกับระบบบังคับเลี้ยวแบบ 4 ล้อด้วย โดยจะหักองศาอยู่ที่ประมาณ 2.5 องศานะครับ โดยจะอยู่ในความเร็วที่ต่ำกว่า 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับสีตัวถังภายนอกของ W206 นะครับ จะมีสีใหม่ทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงิน Spectral Blue นะครับ สีที่ 2 คือสีเงิน High Tech Silver และสีสุดท้ายคือสีขาว Opal White นะครับ ซึ่งในประเทศไทยเราก็ต้องมารอติดตามกันว่าจะเข้ามาในช่วงเดือนไหนนะครับ ถ้ามีข้อมูลอัปเดตอย่างไรเดี๋ยวผมรีบมารายงานให้ทุกคนได้ฟังเลยนะครับ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ